I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to light.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาสุ่มกิจกรรม หมัดวันพันแมนนะฮะผมก็ <laughs> สวยนะทุกคนนี่ดู หมัดจริงจังนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาสุ่มด้วยกัน2 ID นะครับอันนี้ก็เป็น ID ลูกแคนผมเองนะฮะผมก็เอาอะไรออกดี หมีน่าจะมีแล้วนะครับผมแล้วก็ อะไรออกดีวะทุกคนอันนี้แล้วกันเนาะเขาน่าจะมีแล้วแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับว่า2 ID นะครับจะเป็น ID ผมกับ ID ลูกแคนผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมันจะดวงดีกว่ากันเนาะโอเคเราไม่รอช้า พูดพร่ำทำเพลงจัดไปเลย ID แรก ยังไง9เพชรจะบอก9เพชรได้9เพชรได้นี่เท่ากับหล่อเท่ อันนี้อะไรเนี่ยสุ่มปุ๊บเกลือ โอเคนะครับมาเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเลยทุกคนต่อไป39เพชรนะครับหมดตู้นี้นะฮะ GM บอกว่า 1,602 เพชรนะฮะไม่รู้ว่าเศษ2เพชรมาทำไมเหมือนกันเนาะโอเค3วัน ต่อไป59เพชรนะครับผมไปเลยเรายาวๆเลยนะครับเราจะไม่ลีลานะ เกลือ โอเคครับครั้งต่อไป99เพชรนะฮะผม ไป ปึ๊บ ระเบิด เหมือนจะยังไม่มีด้วยนะฮะระเบิดโอเคนะครับต่อไป199เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID ลูกแคนผมกับ ID ผมอันไหนจะดวงดีกว่ากันเนาะ99เพชรกระเป๋าชัวร์ๆเกลือแน่เลยผมว่า เฮ้ยมันมีเดี๋ยวสเก็ตบอร์ดด้วย อย่างเกลือทุกคนต่อไปนะครับผม299เพชรนะฮะ ไม่อยากจะพาก ไม่อยากจะโอ้โหได้เอ้ยก็ถือว่าดวงดีอยู่นะได้ท่าเต้นนะ ได้ท่าเต้นตอน299นะครับผม ต่อไปนะครับผม399เพชรระหว่างหมัดกับกระเป๋านะฮะมาเดี๋ยวจะได้อะไรก็ดูกัน กระเป๋าอยู่แล้ว อยู่แล้ว โอ้โหอันนี้499ยังไงก็ได้ไอ้หมัดนะทุกคนโอเคยาวๆไป โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปทดลอง ใส่กันเลย ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับกระเป๋าก็อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองหมัด ลองดูหมัดหน่อย นี่นะครับผมหมัด ใส่ไปเลย อ๋อก็สวยอยู่นะฮะผม ได้อยู่นะครับแล้วก็ มีกิจกรรมตรงนี้นะครับผมนี่อย่าลืมเข้ามาเล่นนะฮะนี่กิจกรรมตรงนี้นะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเนาะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่เล่นนะครับผมก็จะมีตอบคำถามนะครับ นี่ตอบคำถามตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมตรงนี้นะครับของซากุระเนาะก็แบบสุ่มรายวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราบรรลุเป้าหมายแล้วอ๋อแสดงว่า เราได้ครบ 100% แล้วนะฮะ โอเค น้องน่าจะสุ่มครบ 100% แล้วต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเข้า ID ผมแป๊บหนึ่งนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ใน ID ผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ID ผมนะครับผมนี่ก็ผมเติมเพชรไปประมาณ500 บาทนะครับได้มา 1,800 เพชรนะครับเดี๋ยวเราจะทำการไปสุ่มเลยนะฮะผมว่าผมจะดวงดีหรือเปล่านะครับผมจะเอาอันนี้กับ หมีแพนด้าออกแล้วกันเนาะโอเคเหมือนผมจะมีแล้วนะฮะของพวกนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะดวงดีแค่ไหนเนาะผมอยากได้แค่หมัดนะครับถ้าผมสุ่มได้หมัดผมก็จะพอเลยนะครับผมโอเคครั้งแรกนะฮะผม9เพชร ไป ยังไง โอ้โห <laughs> เกลือทุกคนโอเคนะครับมาได้บัตรไดมอนด์1ใบใช่ไหมไปอันนี้เป็นอะไร ปั๊บ ปึ๊บเกลือตามสูตร โหเน็ตบุญอีกอะ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะฮะครั้งต่อไป39เพชรนะครับเราจะไม่รีรอแล้วก็จะไม่ช้าๆลีลามากนักยึกยักยึกยัก ทำไมคนอื่นมันออกง่ายจังวะทุกคนทำไมดู แลดูเหมือนผมจะออกยากนะเอ้ยได้ท่าเต้น เช็ดเข้ได้ท่าเต้นตอน30เท่าไหร่วะ59เพชรนะครับผม เฮ้ยผมก็ยังดวงดีดูนี่ถ้าได้ปั๊บเย็ดเคอย่างเท่โอเคนะครับผมครั้งต่อไป99เพชรนะฮะ ไป ปุ๊บ เปิดไปเลยทุกคนถาวรไปหลอมๆเพราะผมคนดวงดีไงทุกคน ถาวร24ชั่วโมงโอเคครับ129เพชร เอ้ย199เพชรสเก็ตบอร์ด ต่อไปนะฮะผมเหลือ3อย่างแล้ว299เพชรนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ไป ตุ้ม กระเป๋า แต่ผมก็ยังไม่มีแล้วทุกคนกระเป๋านี้ ครั้งวัดใจนะครับผม399เพชรนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรเนาะ เฮ้ย <laughs> ระเบิด หมัดนี่คงแบบสุดท้ายตลอดนะทุกคนกดไปเลยเนาะยังไงมันก็น่าจะสุดท้ายแหละ นั่นแหละครับผมก็ <laughs> ตามสูตร นะฮะผมอันนี้ก็บูย่าครบ5ครั้งได้ระเบิดแล้วโอเคใช้ไปเลย แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับนี่ยังมีระเบิดไซตามะนะครับกับหัวไข่เนาะแล้วก็มีพวกท่าเต้นขายนะฮะนี่ท่าเต้น399นะฮะผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเหมือนจะมี ice wall นะเดี๋ยวหา ice wall กลับมาอยู่หน้าไหนเอ่ย item เหรอคู่หูไม่ใช่คอลเลกชันแฟชั่นไม่ใช่ ใหม่นี่ไง ice wall อยู่หน้านี้ ice wall One Punch Man นะครับ399เพชรนะครับก็เปิดขาย เขาบอกว่าระยะเวลาเปิดขายนะครับตั้งแต่วันที่10ถึงวันที่8กุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนเลยนะฮะผมนี่ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปใส่เจ้า อะไรเอ่ยเราได้อะไรมามั่งกระเป๋านะครับ กระเป๋าแล้วก็ได้เจ้าหมัดวันพันแมนมานะฮะแล้วก็ท่าเต้นเนาะ อ่ะ ใส่หมัดไป แล้วก็ท่าเต้น อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ท่าเต้นแป๊บหนึ่งนะฮะ คอลเลกชัน ท่าเต้นอยู่ไหนเอ่ย ท่าเต้นวันพันแมน มันต้องเป็นสีทองเนาะเพราะมันเป็นท่าแรนะฮะนี่ เราจะเอามาแทนท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในโซนฟรีสไตล์นะฮะผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูท่าเต้นกับเจ้าหมัดนี้นะฮะผมว่ามันเท่เท่าไหร่นะแล้วก็กระเป๋าด้วยทุกคน โอเค มา โอเคนะครับผมขอลองหน่อยละกันโอ้โหข้อกระตุก ผมได้อะไรมามั่งเอ่ยอ่ะผมจะเอากระเป๋าใช่ไหม กระเป๋าอยู่ไหนวะทุกคน เอากระเป๋าไม่ได้อยู่นี่ นี่ผมจะเอากระเป๋า โอเคนะครับมาใส่กระเป๋า3นี่หมัดทุกคน เยสเวลาชกนี่เหมือนหมัดไฟเลยดังฟู่ได้ทุกคน <laughs> ฟุบ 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 เช็ดเคเป็นไง โชว์ท่าใหม่หน่อยละกัน ท่าไหนวะทุกคนท่านี้ อยู่ <laughs> อย่างเท่ดูด้านหน้าดูด้านหน้าเช็ดเค เอ็งเอาเรื่องจังวะ จะฟ้องแม่เอาเอียงวะ เช็ดเค <laughs> บูย่าท่านึง เช็ดเค อดข้าวนี่มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะครับผมมาครั้งสุดท้ายละปั๊บขอสักหมัดละกัน โอเคครับผมก็ประมาณเท่านี้ละกันเนาะใครที่อยากสุ่มก็ลองไปสุ่มดูนะฮะผมมันก็ หมดตู้ก็ 1,602 เพชรนะครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับไปผมบ๊ายบาย